ตัวหนึ่งครับ ผมเพิ่งขึ้นเมื่อกี้พี่ตัว
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
อยู่ในป่าพี่
อยู่ในป่าที่น็อตเคยซุ่มอ่ะไปเลยไปสมทบเลย มีคนหนึ่งของฟูด้วยฟูด้วย
ไม่
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ มันวิ่งเข้าป่าไปแล้วเหรอ
นี่เนี่ยอยู่ตรงลานเลยลานเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมวิ่งเปลี่ยนลูกก่อนพี่แป๊บนึงซุ่มก่อน
นั่น นั่นซอมบี้หรือคนอะ
ไม่มีซอมบี้ตอนเนี้ยมีแต่คนคนล้วน
แล้วที่วิ่งไล่กันอยู่นั่นอะไร
มันมีซอมบี้ผู้หญิงวิ่งอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่
ตอนนี้คนไอศัตรูเราอยู่ไหน
มันอยู่ตรงที่เราซุ่มอะพี่น็อต
เอาอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
วิ่งมาเลยมันมีเพื่อนมันมาสมทบแน่เลยน่ะผม
โบ๊ทใส่ชุดอะไร
ฮะ เนี่ยมันยิงใส่ผมอยู่เนี่ยแต่มันยิงผมเปลี่ยนจุดแล้วไง
เฮ้ย
ผมวิ่งหนีนะ
เฮ้ยพี่ unconscious แล้วอะ
เฮ้ยผมวิ่งหนีนะ
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
กลางลานเลยพี่ไหว
ไม่ใช่ไอ้ศัตรูอะ
ไม่รู้ว่าผมวิ่งทิ้งออกมาแล้ว
เฮ้ยสรุปศัตรูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยงงเนี่ย
อยู่ตรงลานตรงที่เราซุ่มอ่ะพี่น็อต
ตรงที่ต้นไม้เลยเหรอ
ใช่
ๆเออ
พี่ไหววิ่งมาเคลียร์ศัตรูแล้วมาฉีดยาให้ผมหน่อย
เนี่ยมันยิงอยู่เนี่ย เฮ้ยผมเห็นตัวแล้วผมยิงมันก่อนมันนึง
อยู่ไหนอะ
ผมอยู่ตรง
มองไม่เห็นศัตรูมองไม่เห็นใครเลย
ตายแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ยิงมันให้ตายเลยยิงมันให้ตายแล้วมาฉีด
ผมอยู่ตรงที่ซุ่มนะผมอยู่ตรงที่ซุ่มเก่านะ
ไม่ใช่ตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
สัตว์
ฝั่งตรงข้ามเลยตรงต้นไม้ฝั่งซ้ายมือล่ะ
เฮ้ยมันออกไปแล้วพี่มันโดนยิงแต่มันออก
เฮ้ยตายเลย
มันออกมันจ้ำออกไปแล้วโดนยิง
ไม่จำไม่จำ
จ้ำตะโบ๊ทเห็นกับตาเนี่ยก็ตะโบ๊ทอยู่กับผมตาย
นี่ มาเก็บ
ตายตายแล้วตายแล้ว
ยิงซ้ำยิงซ้ำมันยิงซ้ำมัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาตายแล้วตอนนี้มาเก็บของด้วย
เฮ้ยมีคนยิงผมอีกอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนั่นตะโบดมันน่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมอยู่บนเนินที่ซุ่มข้างลงบิน
อะไรวะงงวะ
เฮ้ยมันยิงผมอ่ะจ้า
ไม่อาจจะยิงกันเองเมื่อกี้